สวัสดีครับผมชื่อพีครับผมพีรพัฒน์ตลับเพชรครับผมประจำอยู่ที่ นิสสันเอลิสสาขาเกษตรนวมินทร์ครับเป็นที่ปรึกษาการขายแล้วก็เป็น Product Genius ครับ ถามว่าทำไมต้องสนใจเป็นนิสสันนาวาร่าของเรานะครับผมต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะคนซื้อรถกระบะก็คือจะมุ่งเน้นการใช้งานในเรื่องของการบรรทุก การขนของแล้วก็ในเรื่องของการที่จะแบบว่า เอาไปทำอะไรที่มันสมบุกสมบันแต่ว่านะปัจจุบันนะครับผมหลายๆสิ่งของ คนที่ใช้รถกระบะในปัจจุบันนะฮะหลายๆสิ่งมันเปลี่ยนไป ถามว่าบรรทุกของยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ ในการใช้สมบุกสมบันเข้าป่าหรืออะไรยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่แต่ว่าเราก็ปฏิเสธความจริงไม่ได้ว่าทุกวันนี้หลายๆท่านหลายๆคนใช้รถกระบะในการใช้ชีวิตประจำวันฉะนั้นสิ่งไหนที่จะทำให้ ต้องเลือกรถของเรานะครับอันดับแรกเลยคือเราคงหนีความจริงกันไม่ได้ว่าเราซื้อรถหนึ่งคันอ่ะ มันต้องแน่นอนด้วยว่าเราต้องการความปลอดภัยเพราะว่าบางทีเราไปไหนกันทางครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยความปลอดภัยอ่ะมันมาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งผมก็มองว่าอย่างที่ผมย้ำตลอดว่าสำหรับนิสสันคือไม่ว่าจะแบรนด์ไหนอ่ะ คือหลังเกิดอุบัติเหตุไปแล้วเรื่อง safety หลังจากเกิดอุบัติเหตุไปแล้วอ่ะมันมีเหมือนกันหมดแต่สำหรับนาวาร่าครับคือจะค่อนข้างเหนือกว่าในเรื่องที่ว่าเราจะทำยังไงอ่ะให้ตัวรถเราอ่ะ เลี่ยงอุบัติเหตุได้มากที่สุดมาก่อนแล้วพอหลังเกิดอุบัติเหตุไปแล้วอะครับผมแน่นอนว่าทุกแบรนด์เหมือนกันคือต้อง save คนภายในรถให้มากที่สุดมันไม่ใช่แค่เรื่องของว่าทำให้ตัวรถลดการเสียหายหรืออย่างไรตามแต่มันคือความปลอดภัยของตัวรถนะครับความปลอดภัยที่จะทำให้คนที่เดินทางไปกับคุณหรือว่าคนที่ นั่งไปกับคุณคนที่คุณรักอะครอบครัวของคุณอะเขามีความปลอดภัยมากขึ้นในการที่จะเดินทางไปไหนกับคุณอะนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นจุดสำคัญแล้วผมก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Black Edition หรือว่า Pro 2 Pro 4 360 องศา Safety Shield ตัวนี้ จะเข้ามาช่วยทำให้ คุณและคนที่คุณรักอ่ะปลอดภัยมากขึ้นเมื่อเดินทางใช้รถกับนิสสันอันนี้ผมกล้าการันตีว่านิสสันนาวาร่านอกจากว่าเรื่องความสมบุกสมบันเรื่องของความทนทานในเรื่องของการใช้งานสิ่งที่คุณจะได้จากรถคันนี้เพิ่มเติมอ่ะยังมีในเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินของคุณด้วยเพิ่มเติมมากกว่าแบรนด์อื่นแน่นอนอันนี้ผมการันตีนะครับผมยังไงก็ผมฝากตรงนี้ไว้ด้วยขอบคุณครับ